สาวยโสธรใจหำหอนอยู่น้ำตาไหล เคยเดินยังไงปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนเพชรแงนเบิ่งองค์หน้าผู้องค์พันคาแต่บ่เห็นแฟน
พี่บอง เช็คพี่เอเนี่ยครับ
อยากผูกหัวใจ
แดดบักคักเลย
ใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแก่น เด ใจ พังพา หอดบุญเดินหกยามฝนตกหำพื้นน้องได้ยืนสะอื่นจนใจจืนหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตนน้องบ่เจ้าผู้ต่อตะละลอลอลอเดี๋ยวเบิ่งคนห้องเสียงจวดบุญบังไฟแสนน้องได้ยืนคอแงนแนมเบิ่งแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้ามันเสือบ่ได้สาดผู้สายอ่อนธรรมดารักแม่น้ำทั้งห้ามาว่าสัญญาให้เฮาคืนน้ำ เสียงดัง ดัง ดังตั้มละว่าดังมาลมบูมบังคนวิ่งสนั่นเสียงดังตั้มมาลมบูมบังคนวิ่งสนั่นพุ่งทะยานไฟแตกสุหันก็เลยอยากจะใช้ถึงจะไงจุดใจตามใจแต่ภาคใต้นั่นละภาคใต้ผู้ชายลืมน้องเชื่อของน้องน้องคำบอกของเพิ่นพ่อกระเทินอย่าบอกให้นางโศกห่วงหา เห็นบังไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไปอยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไป น้ำลมละละลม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 ที่ฝ่าดังมาทมทมละละลอยลอยไปไม่อายลุงจังอายเที่ยวว่าเที่ยวจุ่มคาลมบ่สมคำจา โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวยโสยืนโหยืนโห เห็นพี่น้องเติมกับก่อนเด้อ ใจสะเทือนบ่มีมังหู ส่วนวันในใจนะ หาข้าง อยู่กลางสวนแอน อยู่กลางสวนแอน บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหาเขามันปวดใจเหงาหาเขามันปวดใจใส่ลำเพลินไหลเรื่อยไหลลองไหลย่อๆลองสีของน้องของน้องและของน้องของน้องจะลองสีของแม่ส่งเสียงอยากลองเสียงหัวใจของน้องใจพอมักไปแทนจุดให้ไปอยู่ร่วมใจของอายกับหัวใจชายนั้นค่ะ น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามอยู่งามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา ยังมือนี้คนรักรายืนเทิงผาเบิงแสงตาจอยมีไม่จอยบ่สมนอก็กาคำสัญญาบ่มีความหมายจังหน่อยผู้ว่ามีฮักดังภาพเขียนสีบ่ลบหอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เลือนเลอทาง ยืนค่อยท่ายืนผาแสงขึ้นทำเด่นเห็นเนื้อปวดดาวมันดาวอยู่ใจนั่งเอาไว้มีไม้ควงแขนเอิ้นหาแฟนมากันเด้อลาคนมาทาน้ำตาย้อยดังผิดหวังหักลงผสมนองห่างเหือแห ตาวันแดงผู้รักวันใหม่ อาแดงสดใสหมอกไหลงามตา มีคนยืนเดียวได้ผู้มีฮักชายถ่ายรูปบ่เป็นท่าใจบ่มาแน่นคือสีแดงผาเห็นไหมบังหน้าง่ายแน่นอนใจขาด หมดความหมายบอกถึงแสงความหางอ่อนแหงมันลาลอยทางใจ ภาพแค่สีสาเบิดปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่นั้นดนจะเปลี่ยนไปบ่มีโค้งกันดาวไทยน้ำตาในอันยา ลมหนาวต้องหัวใจเสือลมหนาวต้องหัวใจเสือความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่เทิงพูดปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนตื่นใจกันมีคนกอดกันให้โลกมันหูเสียงพูดเซลฟี่พัดทำไอ้ใจดำทั้งทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจเจ็บหลายเด้อเออเออ
จบกันลงไปนะครับถือว่า นะครับฝาก ลูกหลานนะครับศิลปิน วัยใสนะครับวัย14 ปีกันละ ทางนี้กับ13 ปี นะครับถือว่า
สุดๆพี่น้องครับผ่านไปกับเม็ดเล่งานก่อนลำลำมวลจากพระเอกนางเอกประจำทีมงานหมอลำเพลินลำเพลินครับเอาน้ำผ้าพี่น้องครับมวลเซินกันต่อกันเลยกันครับกับศิลปินต้นกล้าทางวัฒนธรรมที่หมอลำเพชรลำเพลินอยากนำเสนอครับ น้องเนเน่ น้องเนเนน้องไพลินเพชรลำเพลินครับ
สาวยโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหลเคยเดินเคียงอ้ายปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานชวนเพชรเงนบังองค์นาคผู้องค์ขันคากแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บังไฟแสนตกลงดินแก่น เด ใจ พังฟ้า สวัสดีค่ะ หอดบุญเดือนหกยามฝนตกห้ำพื้นน้องได้ยืนสะอื้นจนใจจืนหนาวคักแท้น้อ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารออ่อลูตนน้องบ่เจ้าผู้ต่อตาละลอลอ เดี๋ยวบนคนห้องเสียงจวดจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนคอแงแน่มึงแผ่นพื้นก้อนขีดฟ้ามันเสือบ่ได้สาดผู้สายอ้อนคำว่าจาสับแม่น้ำทั้งหาขอสัญญาให้เฮาคืนน้ำ เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำที่มาลุมบุมบามคนมีสานังเสียงดังต่ำที่มาลุมบุมบามคนมีสานังพุ่งทะยานไปแต่งผู้หานจ เลยยันสันสายคือจังไอหูใจตามใจเจ็บข้างไหลนั่นละครับข้างไหลที่ใจลืมน้องเพื่อของน้องแล้วก็ขอของเพื่อนขอกันนั่งอย่าเบาให้นั่งเศร้าห่วงหา เห็นบังไฟแสงตั้งขาตามซองหนึ่งไปอยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปลมลมละละลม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 สีฟ้าดันมาเคยหกละละลอยลอยไปสว่างใจให้อายลูกตั้งหลายเที่ยวเว่าเที่ยวส่งคารมบ่สมคำจา โอฮะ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 โอโซยินโฮยินโฮ โซยินโฮยินโฮเห็นพี่น้องเสิงกาก่อนเด้อเห็นพี่น้องเสิงกาก่อนเด้อใจสะเทือนบ่มี ใจสะเทือนบ่มี เกิดชวนได้ใจนะ เกิดชวนได้ใจนะ อยู่กลางสวนเท อยู่กลางสวนเท แฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเฮามัน ใจเหงาหักเฮามันหวนใจน้ำทวนไหลไหลลอยใจยาวๆลงที่ของน้อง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 จะลงของแม่ต้องเสียงลองเสียงหัวใจของน้องใจโทรบักไปแสนให้ไปอยู่ตั้งใจของอายตั้งหัวใจไทยมันขาว น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวโคงเจียมมือนี้คนรักลา ยืนถึงผาเปิดแหงลาลอย มีไม่จอยว่าสมล้อเพราะ คำสัญญาบ่มีความหมายจะคอยไม่ว่าสิหาแต่ภาพเขียนสีบ่ลบคอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อยบอกเป็นเนื้อตา ยืนคอยท่าบอกพิวหินผาแสงขึ้นลำเด่นเห็นแนวว่าเจ้ามันดาวอยู่ใจนั่นลงไว้มีไม่ควงแขนเอิ้นว่าแฟนบ้านกันเด้อลาคนว่าทาน้ำตาย้อยหลังผิดหวังที่ลูกประสงค์น้องทางเฮ ตาวันแดงผู้รักวันใหม่หาแต้มสดใสหมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้มือนี้ฮักอายแท้ลูกก็เป็นเลิศลาใจบ่ทัน คือสีแต้มผาเป็นใบบางตาง่ายแน่นอนใจฉัน อายคือหมอกแสงบางหาก่อนแนมมันลาลอยทางใจ ภาพ ศีรษะพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันจนจะเปลี่ยนไปบอกที่โคกันแล้ว อาเลยทำงาน ลมหนาวต้มหัวใจตึง ลมหนาวต้มหัวใจตึงความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ลมหัวปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนตึงใจกันคนกอดกันให้ลมมันหูชีวิตผู้เจ้าคนหวานช้ำอายเคยทำช่างทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปครับพี่น้องครับ
ขอบคุณน้ำใจหน้าเวทีนะคะ
น้องเนเน่น้องเนินและน้องไพลินเพชรลำเพลินครับ